สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังคิดจะปลูกฝรั่งไส้แดงนะคะ ซึ่งฝรั่งไส้แดงก็มีหลายพันธุ์นะคะ เลือกยากอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่า พันธุ์นี้ค่ะ ต้นนี้ค่ะที่กำลังจะรีวิวให้ดูนะคะ ชื่อว่าเฟิ่นหงมี่ค่ะ เฟิ่นหงมี่เป็นฝรั่งไส้แดงที่ ติดลูกง่ายแล้วก็ดกด้วยนะคะ แล้วก็ไม่สลัดลูกทิ้งค่ะ ปลูกค่อนข้างง่าย ลูกนี้ค่ะเป็นลูกแรกนะคะของสวน ซึ่ง รุ่งปลูกได้ประมาณ 3 เดือนก็เริ่มไว้ลูกนะคะ เพื่อที่จะทดลองชิมผลของเขาว่ารสชาติจะเป็นยังไง และ นี่ก็ 2 เดือนแล้วนะคะ เขาก็เริ่มสุกแล้ว ก็เลยเด็ดมาค่ะ แล้วก็มาผ่าให้เพื่อนๆดูนะคะ จะเห็นว่า เขากรอบมากนะคะ เสียงเขาก็กรอบกำลังดีนะคะ แล้วก็เนื้อมีสีแดงเม็ดน้อยนะคะ แล้ว 1 ลูกค่ะ ซึ่งลูกนี่ขนาดกำลังพอดีค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป และรสชาติจะบอกว่า รสชาติดี ดี หวานกรอบ แล้วก็หอมด้วยค่ะ